ด่วนดีเจชื่อดังคลื่น GREENWAVE ตกจากตึกโรงแรมเสียชีวิต ข่าวเศร้าคนบันเทิงอีกครั้งหลังทราบรายงานข่าวว่าดีเจโก GREENWAVE หรือดีเจโกตริน เรืองกิจรัตนกุลดีเจจากคลื่น GREENWAVE เสียชีวิตลงแล้วจากเหตุพลัดตกโรงแรมดังย่านสุขุมวิท ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำเอาแฟนรายการวิทยุและเพื่อคนบันเทิงร่วมไว้อาลัยกันแน่นไอจี กลายเป็นประเด็นข่าวที่ช็อกใจแฟนๆ หลังจากที่มดดำคชาภาตันเจริญได้เผยระหว่างจัดรายการ ข่าวใส่ไข่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกหก แจ้งข่าวร้าย ดีเจโกตรินเรืองกิจรัตนกุล หรือ ดีเจโกคลื่น GREENWAVE หนึ่งร้อยหกจุดห้า พลัดตกโรงแรมดังย่านสุขุมวิทเสียชีวิต โดยมดดำคชาภาซึ่งรู้ข่าวดังกล่าวก่อนเข้ารายการข่าวใส่ไข่ถึงกับเหวอก่อนบอกว่า ข่าวดังกล่าวเป็นข่าวจริงขอพูดในฐานะพนักงานเอไทม์คือดีเจโกเป็นข่าวจริงทั้งหมดที่เห็นเหวอเหวอ คือตกใจอยู่ปกติดีเจโกจัดรายการ หนึ่งร้อยหกจุดห้า จัดรายการช่วงเช้าเช้า ส่วนเรื่องเกิดอุบัติเหตุพลัดตกจากโรงแรมเสียชีวิตรอให้ พี อาร์ สรุปข่าวมา ด้านเจ้าหน้าที่โรงแรมบอกว่าเมื่อประมาณบ่ายโมงกว่าได้ยินเสียงดังคล้ายของตกจากที่สูง ตอนแรกไม่แน่ใจว่าจะเป็นคนจนถึงขั้นเสียชีวิตรู้สึกตกใจเพราะเพิ่งเข้ามาทำงานได้ สองถึงสาม เดือน ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนส่วนเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันเมื่อสิบปีที่แล้วตนเองไม่ทราบ ส่วนรายละเอียดเรื่องการเข้าพักที่โรงแรมตั้งแต่เมื่อไหร่รวมทั้งพักอยู่กับเพื่อนหรือไม่ และสาเหตุที่ตกลงมาต้องรอให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบรายละเอียดก่อน แต่ทราบว่าผู้ตายมีอาชีพเป็นดีเจดังที่จัดคลื่นวิทยุที่มีชื่อเสียงโดยได้เข้าพักที่โรงแรมเมื่อตอน สิบเอ็ดนาฬิกาของวันนี้เพียงลำพังก่อนจะเกิดเหตุและเสียชีวิตจากการตรวจสอบประวัติยังไม่พบเคยเข้ามาพักที่โรงแรมโดยครั้งนี้เป็นครั้งแรก